เพราะว่าปัญหามีให้เราแก้ทุกวันนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเรียนฝากแล้วก็จะได้ใช้เวทีนี้ให้เป็นประโยชน์มาก
ให้จังหวัดเชียงรายจะต้องนำส่งบุคคลเหล่านี้กลับภูมิลำเนาเขา
State ที่กรุงเทพนะคะ ทุกวันนี้ก็ยังปฏิบัติอยู่นะเป็นการขอเข้ามาเฉพาะอย่างนี้ค่ะอยากจะ
ทางต่อก็ว่าไปเช่นเดียวกันครับมาเชียงรายเป็น
ครับค่อยหารือกันอีกทีนะครับตรงนี้ครับท่านอื่นมีอะไรไหมครับ ท่านยังมาจังหวัดอื่น เนาะเพราะว่าข้อมูลโดยหลักได้และของจังหวัดอื่นไปแล้วทั่วประเทศ นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อกี้หัวหน้า
ทั่วไปจากการประชุมของคณะทำงานติดตามสถานการณ์ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการแถลงข่าว นะครับ เพราะว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นมีเจตนาที่จะเข้าพบกับสื่อมวลชนด้วยตัวเองจากการจังหวัดเชียงรายเป็นผู้
ครับ
ให้ข้อมูลกับสื่อขออนุญาต
ที่ช่วยจังหวัด นะครับในการทำงานในการตามข่าวในการที่จะเป็นการแถลงข่าวนะครับผมก่อนที่จะประชุมคณะทำงานชุดเล็กเนี่ยครึ่งนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหา ทรัพยากรน้ำเป็นประชุมคณะทำงานติดตามนะครับซึ่งเราประชุมกันทุกวันสิบโมง นะครับเป็นประโยชน์ซึ่งเราจะใช้เวทีนี้ในการแก้ไขปัญหา โควิด สิบเก้า เนี่ยจะมีปัญหาเยอะแยะมากนะครับตั้งแต่การรับคนตั้งแต่การมูลเนาะ
ครับ
นะครับในภาพรวมให้ท่านสื่อมวลชนได้ทราบนะครับให้สองแล้วก็ ผู้ที่แล้วก็ผู้แจ้งความแจ้งความประสงค์ที่จะเดินทาง คน นะครับแต่จะเข้ามาวันนี้ช่วงบ่าย เดี๋ยวต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะ เข้ามากี่คน
สี่วันใช่ไหมครับ
ฟรีครับฟรี
สิบสี่วันนะฮะหรือว่าสิบวันนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ถูกต้องเป็น stage ถ้าเป็น stage นี่ก็ไม่มีการเก็บ
แล้ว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 เลือกหรือจะไปอสหรือว่าจะไปที่ไหน
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอยู่ในดุลพินิจของทางแพทย์นะฮะและทีมสาธารณสุข
อ๋อ
และปกครองครับ
ก็คือเป็นเป็น
ตอนนี้ในส่วนของทั้งที่แจ้งผ่านสถานที่ รายงาน
วันไหนสิบกว่าคนครับ
สิบกว่าคนนี้คือ ที วี ซี หรือว่า
บางทีถ้าเขาไม่พร้อม
แล้ว ค่ะ
ครับ
อ่าสิบสี่
ครับ เอ่อหารือ
หลังจากมี
นะครับที่พักก็ถูกนะครับอากาศก็ดีเดี๋ยวก็จัดงานเชียงรายดอกไม้งาม